สร้างคอกล้อมวัว ยุทธวิธีพม่าตีกรุงศรีอยุธยาแตก ล้อมสิบปีก็จะล้อม จนกว่าจะได้ กลศึกของพม่าในคราวสงครามเสียกรุงครั้งที่สองที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาแตก พม่าใช้ยุทธวิธี เขาเรียกว่า สร้างคอกล้อมวัวนะครับนั่นคือการสร้างเมืองเล็กๆล้อมเกาะ เมืองกรุงศรีอยุธยานะครับประกอบกับ การแก้ปัญหาเรื่องเสบียงและมวลน้ำ ในฤดูน้ำหลากเป็นการวาง ยุทธวิธีเพื่อเอาชนะศึกนี้ให้ได้นะครับ ในเอกสารเรื่องมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่า ได้ตรัสไว้ว่า เพราะฉะนั้น พวกเรา จงแย่งชิงโคกระบือของพลเมืองอยุธยาทั้งปวง เมื่อได้แล้ว ก็ไปทำนาตามนาพลเมืองเลนาหลวงอยุธยา ให้มีกำลังแก่เรา และอย่าให้พลเมืองอยุธยาทำได้ทำนาได้ มิดีกว่าหรือ แต่ช้างม้า รีพลของเรานั้นก็เอาไปไว้ที่ดอนน้ำไม่ท่วม ถึงเลที่ย่างาน แล้วก็จัดพลทหารให้เป็นเวรมาล้อมผลัดเปลี่ยนกัน ถ้าน้ำลึก ก็ถอยไปหาที่ตื้น ชักปีกาให้มาช่วยถึงกัน กับหัวเมืองใหญ่น้อยแถวนั้น แล้วก็จัดให้กองลำเลียงส่งเสบียงอาหารอย่าให้ขาดได้ ถ้าประเทศอื่นจะมาช่วยกรุงศรีอยุธยา เราก็จัดให้พลทหารเราออกตีให้แตกไป ถ้าเราทำได้ดังนี้แล้ว พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาและพล ทหารพลเมืองอยุธยาก็จะไม่พ้นฝีมือเราเป็นแน่ ถึงแม้ว่าเราจะต้องล้อมสิบปีเราก็จะล้อมไว้กว่าจะได้กรุงศรีอยุธยา ครับ จากพงศาวดารพม่าเมืองที่พม่าสร้างขึ้นรอบกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองที่มีกำแพงหนาสูงมากถึงยี่สิบเจ็ดเมืองนะครับ แม้ว่าจำนวนนี้จะยังไม่ตรงกับเอกสารไทยแต่ก็มีจำนวนมากพอที่จะ สร้าง คอกล้อมวัวตามยุทธวิธีของกองทัพพม่าได้นะครับ เมืองแต่ละเมืองเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเฉลี่ยกว้างด้านละสี่สิบเซนประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะครับกำแพงสูงประมาณเจ็ดศอก หรือประมาณ สามจุดห้า เมตร พงศาวดารพม่าอ้างว่าได้สร้างเมืองขนาดใหญ่เล็กต่างกันรอบพระนครถึงจำนวน ยี่สิบเจ็ด เมืองนะครับ ส่วนเอกสารไทยได้พูดถึงค่ายของพม่าด้านทิศเหนือที่ปูสามต้นนั่นน่ะคือค่ายอยู่ที่ค่ายวัดภูเขาทอง วัดกระชาย วัดพระพลาชัยวัดเต่าวัดสุเรนวัดแดงนะครับ ด้านทิศใต้อยู่ที่บางไทร ขนอนวัด โพสัต ด้านตะวันตกอยู่ที่วัดกาล้องหรือวัดท่ากาล้องนะครับ วัดชัยวัฒนาราม ของสวนภูนอกจากนี้ก็ยังมีพระเนียด วัดพระเจดีย์แดง วัดสามพิหารวัดบุญดบวัดกระโจมวัดนางชี วัดนางปื้ม และวัดศรีภูเป็นต้นนะครับ และภายในค่ายพม่านั้น และในค่ายของพม่านั้นนะฮะ ก็ไม่อยู่เฉยๆแม่ทัพพม่าสั่งให้ตีฆ้องร้องเพลงเล่นละครกันให้สนุกคลื้นเครง นอกจากจะเป็นการปลุกขวัญกำลังใจให้แก่กันแล้วยังเป็นการกดดันชาวพระนครที่ติดเกาะอยู่แล้วสั่งให้พวกพลทหารรักษานั้นทำดุริยางค์ฆ้องกอง และให้เต้นรำร้องละคร โดยร่าเริงทุกๆกองนะครับ นอกจากกองทหารพม่าที่จัดกำลังเข้ามาอยู่ในเมืองต่างๆรอบพระนครแล้วเชื่อว่ายังมีกองทหารอีกส่วนหนึ่งที่ยึดหัวเมืองไว้คอยอยู่รักษาเมือง และ มีหน้าที่หลักในการเกณฑ์ชาวบ้านหัวเมืองนั้นให้ทำนาปลูกข้าวเลี้ยงกองทหารทั้งหมด ซึ่งน่าจะได้แก่ หัวเมืองด้านเหนือและตะวันออกตามเส้นทางการเดินทัพเช่น กาญจนบุรีสุพรรณบุรีอ่างทองสิงห์บุรี ราชบุรี และเพชรบุรีเป็นต้นนะครับ จะถูกใช้เป็นกำลังผลิตเสบียงเลี้ยงกองทัพที่ ปักหลักพักค้างอยู่นะครับ อยู่ในขณะนั้น ซึ่งเท่ากับว่าเวลานั้นมีทหารพม่าอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด